ต้นฉบับนี้แคนยอนนะครับนะ ให้เสียงภาคไทยโดย ช่อง rexy_TV นะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมเอาหัวใจไม้กับคนแก่นี่นะครับนะ
Replacement
เนี่ยผมจะทดลองกันเอ้ยโอ้พระเจ้าพระเจ้าช่วยกูทอดนะมิสเตอร์บีนเหรอ
Is that Mr.
ใช่ไหม
Beast? This
โอ้รู้สึกว่าเขาป่วยจริงๆอ่ะ
sick as heck, dude.
โอ้ย
Do you want a heart to save your life?
เออนี่ผมจะทดลองบางอย่างเพื่อโอ้ใช่เขาจะได้หัวใจที่จะช่วยชีวิตเขาได้หรือรถเทสลาโอ้ผมเนี่ยจะเลือก <laughs> รถเทสลาจะตาย กุดดู ไม่ต้องห่วงครับเพราะเราได้สั่งกล่องหัวใจไว้เป็นร้อยอัน เพื่อที่แน่ใจว่าเขาจะไม่ตายเราจะต้องให้เขาเล่นหาคุณรถเทสลาเจอเออใช่กุญแจรถเทสลาเนี่ยมันดีนะเว้ยเออใช่
Yeah, I mean,
เออแล้วเขาจะหาเจอได้ไงอ่ะถ้าจริงๆอ่ะ
He looks really sick, Jimmy.
เอ้ยจะตอบมึงให้ เออโอ้โห เฮ้ยแม่ง ใหญ่จริงๆ โอเคเข้าใจแล้ว
Play some Among Us with my boys. Nope. All right, dying.
เออนี่ดูสิครับเขากำลังหาด้วยความยากลำบากอยู่ เออนี่คุณกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยโอ้มันตามนี่มันมิสเตอร์บีนผมติดตามคุณมาหลายครั้งแล้วนะครับนะติดตามทุกช่องเลยครับเนี่ย โอ้เยี่ยมเลยงั้นก็เอาเงินนี่ไปนะสำหรับคนที่ติดตามช่องผมเนี่ยผมจะให้เงินเป็นก้อนโตเลยครับนะเออยินดีนะครับโอ้กูเอาตังค์ไปตีโม่สะใจกูเจอแล้วกูเจอรถเทสลาแล้วกูเจอกุญแจรถเทสลาแล้วเออเยี่ยมเลย
Now, unfortunately, you
โอ้แต่ไม่ต้องห่วงครับนะถึงแม้เขาจะกำลังจะตายแล้วอย่างน้อยก็ได้มีรถใหม่ นะครับนะ
But don't
แต่ไม่ว่ายังไงมันก็เป็นเรื่องน่าเศร้าเพราะก่อนที่เขาจะได้รถใหม่เขาก็ต้องจากโลกนี้ไปอยู่แล้วแหละ
Also, we'll be planting 1,000 trees for
ไม่เป็นไรนะ เรื่องนี้เราก็แค่โอนมาแค่200,000 บาทเอง และเขาก็จะรอดนะครับนะ เอาจริง
Legacy alive. Well,
โอ้ไม่ต้องห่วงครับ ผมเนี่ยกำลังจะได้หัวใจใหม่พอดีเลย และตอนนี้ผมกำลังจะรอดและได้รถคันใหม่แล้วล่ะ
I think I should
เอาจริงๆนะ โอ้โหแม่งเชี่ยเลยวะ เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยแม่งไม่มีอะไรทำละเฮ้ยแม่งเฮ้ย เอ้ย เอาละเปลี่ยนคอนเทนต์หน่อยดีกว่า วันนี้ผมจะมาระเบิดโรงพยาบาลเชี่ยกันนะครับ ตัวกับคู่ขัน